ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างมุกค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ค่ะ ก็ยังคงนำภารกิจต่างๆของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการลงพื้นที่ไปปฏิบัติหน้าที่ดูแลให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถ ไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะประสบกับปัญหาด้านใดและอยู่ในพื้นที่ใดก็ตามค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังภารกิจนะคะ ยังไงอย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับรายการคุยข่าวเช้า ผ่านช่องทาง youtube กันด้วยค่ะ ภารกิจแรกของเราในวันนี้นะคะ จะลงกันไปในพื้นที่ใดเชิญติดตามรับชมค่ะ พลตรียุทธชัยจันทรวิภาค ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสาม เข้ามอบของนะคะ เยี่ยมกำลังพลของสำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ที่เจ็บป่วยและกำลังพลที่เกษียณอายุราชการ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของอดีตกำลังพล ในโครงการเราไม่ทิ้งกัน ณ บ้านพักอาศัยในพื้นที่อำเภอดอยหล่อ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ และอำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูนนั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นาวาอากาศเอกอาทิตย์ภากรสังครัตน์ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่ห้า สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภค จากสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทย ให้กับประชาชนที่ประสบอัคคีภัย เนื่องจากไฟฟ้าลัดวงจร เพื่อเป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้น พร้อมกันนี้ได้ประสานชุดช่าง ประเมินความเสียหาย โดยมีมูลค่าความเสียหายประมาณ หนึ่งแสน บาท ซึ่งทางจังหวัดสตูลจะได้ร่วมประชุมวางแผนกับทุกภาคส่วนหาทางช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่อไป ณ บ้านเลขที่ สองร้อยสิบสอง หมู่ สอง ตำบลควนโดน อำเภอควนโดน จังหวัดสตูลค่ะ